สวัสดีค่ะ พบกับแม่บ้านฟินแลนด์นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ภาคเหนือของแลปแลนด์ แล้วก็พาทุกคนมาชมวิวใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็ถนนหนทางของชาวฟินแลนด์นะคะ ชมกันไปเพลินๆค่ะ
ตอนนี้เรามาหยุดพักชงกาแฟนะคะ ที่จุด parking ก็คือจุด ให้พักรถได้เนาะ ก็มีคน <laughs> มักง่ายเอาขยะมาทิ้ง นิสัยไม่ดีเลย แล้วก็เลย จุดหยุดชงกาแฟกัน แล้วก็ ตรงนี้วิวสวยมากเลยทุกคน ก็เลยพามา ดูวิวแม่น้ำหน่อย <laughs> ลื่น ตายละลื่น มาทิ้งชีวิตอยู่นี่ ดูซะก่อนทุกคน วิวสวยมาก มีนายแบบด้วยคนหนึ่ง พ่อบ้านของเรานั่นเอง โอ้ สวยสบาย ฝั่งนู้นจะเป็นเหมือน summer house นะคะ หรือเป็นบ้านพักอาศัย ไม่แน่ใจ ดู ช่วงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมาก ดูต้นหนึ่งมีสามสีเลยนะคะ ส้มเหลืองเขียวแดง โอ้
วิวสวยแบบนี้ขอแอคท่าถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ จัดไปหลายๆรูปค่ะ
ตอนนี้เราถึงที่เมืองเปโลนะคะ สังเกตได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นประเทศสวีเดนนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เราจะอยู่ฝั่งของฟินแลนด์เนาะ ก็ สวยมากค่ะ เมืองนี้จะอยู่ติดกับเขตของเอ่อสวีเดนนะคะ ห่างไปอีกหนึ่งกิโลก็ถึงสวีเดน แล้วก็เลาะๆขับรถกัน เข้าไปในเมืองก่อน เมืองนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็พอประมาณเนาะ เดี๋ยวไปดูในเมืองกันว่าจะเป็นยังไง ทุกคนคะเมื่อกี้นี่ในตัวเมืองมันไม่ค่อยมีอะไรนะ เราก็เลยไม่ได้พาไปดูนะคะ เราก็เลยมาเจอที่จอดรถแล้วก็ ตรงนี้ เลยพาทุกคนมาดูแม่น้ำแบ่งครึ่งระหว่างสวีเดนกับฟินแลนด์เนาะ โอ้โห สวยมากเลยทุกคน แม่น้ำยาวมากเลยค่ะ จากฝั่งนู้นสวยมาก น้ำก็ไหลอย่างนี้นะคะ ตลอดทั้งปี คิดว่า น่าจะมีแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอน คนเขาจะเอาเรือออกไปตกปลากัน สวยมากเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องกลับกันก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันนะคะ ในช่องแม่บ้านฟินแลนด์นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว บ๊ายบาย